สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปี หกหก นะครับผม กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ครับผมวันนี้เชฟหนุ่มก็มาทำคลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ทำช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง ประมาณตีห้าแล้ว ก็รีบทำคลิปเดี๋ยววันนี้จะมีงานทำฝ้าอีกนะครับ เดี๋ยวจะไปที่หัวหินนะครับ ไปแต่เช้าเนาะก็รีบทำคลิปแต่ลาวพัฒนาเชฟหนุ่มไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทำคลิปให้ทันหรือเปล่า ถ้าทันก็จะลงให้ช่วงช่วงเย็นๆหน่อยนะครับผม ถ้าไม่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วย ครับผมเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่ ยี่สิบสอง กับฮานอยสูตรมัดรวมสี่น้อยนะครับผม ก่อนไปรับชมเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านชนซับนะครับผมกดที่ลิงก์แล้วก็ แอดไลน์เป็นเพื่อนสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมมีแนวทางหลายๆอย่างให้เราร่วมลงทุนร่วมเสี่ยงโชคนะครับกับทั้งฮานอยทั้งลาวทั้งหุ้นต่างๆนะครับผมสอบถามรายละเอียดได้นะครับกับบ้านชนทรัพย์นะครับผมสำหรับเข้ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มทักมาแล้วก็อย่าลืมบอกว่าขอเข้ากลุ่มไลน์หรือว่าจะสั่งน้ำพริกกากหมูหรือว่าจะสั่งตอนนี้เชฟหนุ่มกำลังทำอ่ากำลังคิดว่าจะทำกากกากหมูหรือแคบหมูที่ไม่ได้อ่าที่ไม่ได้ผสมเหมือนน้ำพริกขายด้วยกำลังกำลังทำอยู่นะครับผมเอาไปกินกับส้มตำหรือว่ากินอ่ากินเล่นๆก็อร่อยครับผมสนใจเดี๋ยวทักไลน์มาได้นะครับผม ครับผมสรุปผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะเชฟหนุ่มให้เด่นที่ สี่ ห้า แปด เก้า วิ่งรูดที่ แปด เฉพาะกิจออก สอง สาม ห้า กับ หก เก้า ตัวเด่นมานะครับผม ห้า มาแต่จับคู่ให้ไม่เข้า แล้วก็ เก้า มานั่นนะมาแรงมาแล้ว เก้า มาแต่ไม่มีในนี้เลยเนาะ มันมีมันออก หก เก้า ไม่มีแต่ ห้า เก้า เนาะ ส่วนรอบพิเศษก็ สาม เก้า ศูนย์ กับ สอง สอง อันนี้ เก้า ก็มา สอง ไม่มา ก็ยังไม่เข้า อ๋อ แล้วก็ใครที่ตามเนาะ ไอ้ที่ว่าของวันนี้เนาะ เชฟหนุ่มจะบอกอยู่ว่าสูตรมันติดลบประมาณนาทีที่ สี่ สี่นาทีจุดสี่เจ็ดเนี่ยแหละประมาณเนี้ยครับ เชฟหนุ่มก็บอกอยู่ว่าสูตรมันติดลบเนาะเมื่อวานเนี่ย ก็ก็ให้เอาแค่พอหอมปากหอมคอ ครับผมรอบปกติออก ห้า หก หก กับ สี่ หนึ่ง อันนี้ก็ ห้า มา อันนี้ก็ สี่ มาแต่ไม่มีในชุดเลย แต่ได้มาแต่ไม่เข้าชุด มารอบ วี ไอ พี ออก เจ็ด แปด ห้า กับ หก หนึ่ง ก็มาเข้าตัวเด่นตัวเน้นตัวสุดท้ายเลยครับ เกือบตายครับผม ก็มา เจ็ด แปด ห้า เชฟหนุ่มให้ สี่ แปด ห้า เก้า ห้า แปด เหมือนเดิมครับ ผิดอย่างละตัว ผิดตัวนึงเนี่ย ผิดตัวเนี้ย เนี่ย เสียดายไม่งั้นสามตัวแตกเลยแต่ก็ยังดีครับแปดห้าห้าแปดช่วยชีวิต นี่ครับผม ตัวเด่นก็สี่มาห้ามาแปดมาเก้ามาวิ่งรูดแปดมา มันมาหมดแต่มันจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะยังดีนะแปดห้ามาช่วยชีวิตไว้ <laughs> ไม่งั้นจะตายเรียบเลย ครับผมเดี๋ยวเราไปดู ครับผมการลงทุนคือการเสี่ยงมีความเสี่ยงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเงินทองเป็นของท่านนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อของวันที่ยี่สิบสองนะครับผม วันที่ยี่สิบสองเนาะ ยี่สิบสอง เดือนเก้า ปีหกหกนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ รวม เน้นสี่หน่อยนะครับใครจะเอาไปทำเป็นห้าหน่อยหกหน่อยก็ได้ครับสูตรนี้มันก็เดินดีทุกเกือบได้ดี ตัวเด่นนะครับวันนี้ตัวเด่น ไหนเชฟหนุ่มคำนวณดูนะดูนะครับคำนวณด้วยเต็มหน้ากระดาษใครว่าไม่ได้คำนวณก็คือ ไม่ได้เอามามั่วครับสูตรมีการคำนวณนะครับผม วันนี้เด่นที่ สี่ เอ่อ วันนี้เด่นที่ ศูนย์ สี่เอ่อเอ่อเอ่อ ศูนย์สี่ หก แล้วก็เจ็ดนะครับผม วิ่งลูดนะครับวันนี้เน้นวิ่งลูดที่ สี่นะครับวันนี้วิ่งลูดที่สี่ อ้าวทำไมเบี้ยวๆอ่ะมาตรงละ <laughs> ก็จับชุดให้นะครับผมตามเดิมครับเด่นละหนึ่งไอเด่นละสี่ชุดศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ ห้านะครับ สี่ หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่ เก้า หก ห้า หก เจ็ด หก แปด แล้วก็หก เก้านะครับผม เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น เอ่อ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หก แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นะครับผม สำหรับชุดสามตัวของเราวันนี้ครับผม มันต้องเบิ้ลแน่วันนี้ จะเบิ้ลอะไรดีล่ะวันนี้ นี่นะครับจัดใจถ้าเบิ้ลก็เจ็ด เจ็ด แปด หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ แปด อะไร สี่ แปด หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สี่ วันนี้ชอบสี่ ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นสูตรคิดคำนวณตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผม วันนี้วิ่งลูดที่สี่ กับเจ็ดนะครับผม เน้นสี่กับเจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หก เจ็ด แล้วก็ เจ็ด แปด คู่ ที่เชฟหนุ่ม ชอบเป็นพิเศษก็จะวันนี้ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด แปด กับ หก สี่ เจ็ด ครับผม สองชุดนี้ชอบคู่เบิ้ลสี่ สี่ กับเจ็ด เจ็ด นะครับวันนี้ ชุดนี้ชุด ชอบมากเลย เจ็ด เจ็ด สี่ มันจะเบิ้ลนะไม่รู้จะเบิ้ลอะไรแค่นั้นแหละ แต่ว่าคิดว่าต้องเบิ้ลนะ ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังเนาะ ครับผม แนวทางก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ สอบถามสั่งน้ำพริกกากหมูของเชฟหนุ่มได้นะครับผมที่ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับ หรือจะแอดไลน์ทักไลน์บ้านชนทรัพย์นะครับผม มีแนวแนวทางหลายๆอย่างให้ลงทุนร่วมเสี่ยงโชคนะครับ ก็สนใจแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมบอกว่ามาจากบ้านเชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว วันนี้ก็ ก็อีกครั้งครับลาวพัฒนาถ้าลงคลิปให้ทันก็น่าจะช่วงเย็นๆหน่อยนะครับผม เพราะวันนี้เชฟหนุ่มมีภาระเนาะต้องเดินทางไปทำงาน ไปรับจ้างเอาง่ายๆพูดง่ายๆรับจ้าง ทำฝ้าพอดีเพื่อนรับติดตั้งฝ้าเนาะก็จะไปทำฝ้า ใครอยู่ใกล้ๆแถวหัวหินเพชรบุรีชะอำประจวบ มีทำบ้านหรือต้องการทำฝ้าทำอะไรก็ติดต่อเชฟหนุ่มได้นะครับผมหรือว่ามีญาติๆอยู่แถวนี้เนาะจะปลูกบ้านใหม่หรือว่า ทำฝ้านะครับก็ทักกันมาได้นะครับผมราคาคุยกันได้นะครับ โอเคครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผม วันนี้วันศุกร์แล้วขอให้แตกกระจายมีความสุขกันทุกท่านนะครับผม พบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ